ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู ต้องโทร 199 เลยไหมไฟลุกท่วมขนาดนี้เอาก่อนเลยค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ คือพี่แอมมี่กิติยานะคะเขาได้โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ ไม่มี budget แต่มี brief ให้ถ่ายเก็บผลด้วยให้ feedback จะนำรูปไปใช้อีก บางทีก็เกินไป ก่อนหน้านี้ลงให้ตลอดแต่เอาความใจดีมาเอาเปรียบสิไม่แฟร์เลยหลายคนก็คอมเมนต์ไปต่างๆนานานะคะ อุ๊ยแบรนด์ไหนอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นคะต่อที่โพสต์2เลยค่ะพี่แอมมี่นะคะก็โพสต์ว่าบล็อกเกอร์คนอื่นถามว่าแบรนด์ไหนพอบอกหลังไมค์ไปคนอื่นโดนเหมือนกัน brief เน้นบอกให้ลงวันไหนแต่ไม่มี budget แล้วขอเอารูปไปใช้ด้วยโห ตาม feel เลยเออตามนั้นเลยแบรนด์ L เราลงให้ฟรีตลอดแต่บางทีก็เกินไปแบรนด์อื่นส่งของให้เราลงให้เองถ้าเราชอบ แต่ไม่ใช่ brief แน่นต้อง feedback ให้ถ่ายรูป 7-14 วันแล้วเอารูปไปใช้อีก คุณขาขายของหลายร้อยร้านนี่ดิฉันเป็นบล็อกเกอร์มา 14 ปีเพิ่งเคยเจอแบบนี้ ในหลายคนค่ะก็เดาไปต่างๆนานานะคะว่าเอ้ยแบรนด์ L ขึ้นหน้านี่มันมีแบรนด์อะไรบ้างนะ2พยางค์หรือเปล่าหรือ 3 พยางค์หรือเปล่า ไม่ปล่อยให้สงสัยนานค่ะซอการ์ดนะคะ ก็ได้มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าดีค่ะพี่แอมมี่การ์ดนะคะ ทางการ์ดได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว และต้องขอโทษจากใจจริง ๆ แทนทีมงานทุกคนด้วยครับผมการ์ดเข้าใจดีว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้พี่แอมมี่รู้สึกไม่สบายใจ โดยปกติแล้วสิ่งที่การ์ดบอกทีมงานทุกคนคือขออธิบายดังนี้นะครับทางเรามีสินค้าที่ยังไม่ได้เปิดขายวงเล็บเป็นแพ็กเกจ tester ยังไม่ใช่ของจริงทั้ง cushion eye cream และ eye palette ตา ที่ทีมงานการ์ดตั้งใจจะส่งตัว teaser ไปให้พี่แอมมี่ได้ลองใช้ ซึ่งอยู่ในช่วงให้ลูกค้าและทุกๆคนได้ลองใช้มากที่สุด เพื่อเก็บ feedback real ๆแล้วนำกลับไปปรับปรุง โดยไม่ได้มีเจตนาให้ลูกค้าหรือว่าใครใดๆลงสินค้าที่ยังไม่ได้เปิดขายหรือ tester ในสื่อ ส่วนในการนำรูปไปใช้นั้น โดยปกติแล้วทางแบรนด์จะทักมาขออนุญาตซื้อรูปก่อนนำไปใช้ในทุกกรณีครับถ้าหากว่าทีมงานของการ์ดสื่อสารประเด็นใดที่ทำให้พี่แอมมี่ไม่สบายใจหรือเข้าใจผิดการ์ดขอโทษแทนทีมงานและขอน้อมรับผิดไว้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนูไม่อยากให้พี่แอมมี่รู้สึกไม่สบายใจและมองว่า Love Potion เป็นแบบนั้น ซึ่งหนูยังยืนยันคำเดิมครับว่าคอมเมนต์จากพี่ๆเนี่ยมันมีค่าสำหรับพวกหนูเพื่อไปผลิตสิ่งดีๆให้กับลูกค้าได้ หนูเลยอยากได้ feedback ก่อนขายครับผม แต่ทางทีมอาจจะขอมากไปและสื่อสารไม่ครบถ้วนหนูขอโทษพี่แอมมี่จากใจจริงๆครับ ตุ้มกันไปเลยเอาในหลายคนนะคะ อันนี้คือแบบว่าไปทางกระแสเดียวๆกันซะส่วนมากนะบอกว่านี่คือการสื่อสารอย่างเป็นทางการหรอ อันนี้พูดตรงๆว่าแต่ก็ไม่กล้าพูดเยอะเพราะว่า FC เยอะมาก ส่วนตัวมุกนะคะ โดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติว่าแบรนด์นะคะ ส่งสินค้ามาแล้วทีเนี้ยเขาก็จะคือเวลาเขาส่งมาให้เขาจะส่งมาให้เยอะมากๆเนาะแต่เขาก็ไม่ได้จะเหมือนแบบว่าเออเนี่ยจะต้องขออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ คือไม่มีเนี่ยตามธรรมเนียมอะนะคะ ก็คือเราอาจจะลง story นะคะ หรือว่าจะถ่ายรูปให้เขาบ้าง แต่ก็จะไม่ได้เหมือนแบบเก็บสถิติมากแบบ before after อะไรขนาดนั้นก็คือจะไม่นะคะขโมยนะจะเป็นแบบนี้ ถามว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่พีคไหมมีนะคะ คือบอกว่าทางแบรนด์จ้างเลย อันนี้พูดตรงๆว่าทางแบรนด์อะจ้างเลยก็มี แต่ว่ามุกรู้สึกว่าไม่โอเคกับเงื่อนไขนะคะ ก็ขอโอนเงินคืนเลย เหมือนตอนแรกอะค่ะบีฟมาเป็นแบบหนึ่งนะคะ แต่พอส่งของมาให้เราเนี่ยก็ส่ง brief มาใหม่อีกแบบหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ตรงกับเงื่อนไขนะ แต่คือพอดีว่าเขาว่าโอนเงินมาให้ก่อน เราก็โอนเงินกลับคืนไปพร้อมส่งของกันไปเลยค่ะ ทุกคนล่ะคะที่ดูคลิปนี้เคยเจอประสบการณ์แบบประมาณนี้บ้างหรือเปล่า เคยเจอพีคๆแบบไหนบ้างลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ